สวัสดีครับ ผมต้า PK Auto พยัคฆ์ครับ สวัสดีครับ ผมพล PK Auto พยัคฆ์ครับ สวัสดีครับ ผมโย PK Auto พยัคฆ์ครับ สวัสดีครับ ผมเอฟ PK Auto พยัคฆ์ครับ ครับ ผมอู PK Auto พยัคฆ์ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมพล PK Auto วันนี้จะมาสาธิตการปรับตั้งวาล์วรถจักรยานยนต์ครับ ขั้นตอนที่หนึ่งถอดฝาปิดชุดไฟด้านซ้ายของรถจักรยานยนต์ แล้วก็คลายน็อตเปิดฝาครอบชุดเฟืองโซ่ราวลิ้นครับ ขั้นตอนที่สองหมุนตั้ง mark ตัว T และ mark ชุดเฟืองโซ่ราวลิ้นครับ ขั้นตอนที่สามถอดฝาวาล์วเพื่อปรับตั้งวาล์วมีอุปกรณ์หนึ่งไขควงแบน สองประแจรวมเบอร์สิบสามฟิลเลอร์เกจ โดยรถรุ่นนี้เป็นเวฟร้อยยี่สิบห้า อาร์ ใช้ขนาด ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรครับ เสร็จสิ้นแล้วครับสำหรับการปรับตั้งวาล์วคลิปนี้เป็น EP ที่สอง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ